สวัสดีครับ อยากมีเรือสักลำ อยากทำเรือเป็นสักลำ ต้องเชวงเรือโบราณนะครับ ก่อนที่จะไปดูเนื้อหาในคลิป กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมเชวงเรือโบราณด้วยนะครับ หรือถ้าหากว่าต้องการที่จะพูดคุยกับเชวงโดยตรงก็เบอร์นี้ได้เลย หรือแอดไลน์นี้ก็ได้เพื่อสะดวกต่อการสื่อสารนั่นเองนะครับ พี่น้องครับ ต่อเนื่องเลยนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ ยี่สิบเก้า เราได้หาความกว้างของอุปกรณ์บนดาดฟ้านะครับ มาคลิปนี้เป็นคลิปที่ สามสิบ นะครับ ซึ่งคลิปที่ สามสิบ นี้เราจะมาหาจุดตำแหน่งวางกงเรือนะครับ ว่ากงเรือแต่ละตัวนะครับ ที่จะวางของลำเรือนี้นะครับ วางตรงจุดไหนบ้างนะครับ พี่น้องครับ เพราะงั้นคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราจะมาหาจุดตำแหน่งที่จะวางกงนั่นเองนะครับ พี่น้องครับ อย่างลำนี้นะครับ Royal William หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า นะครับ เวลาเราวางจุดที่เราจะวางนะครับ เราก็ดูช่วงท้ายเรือว่าจุดท้ายเรือที่สูงที่สุดนะครับ มีอยู่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราวางจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ สูงเกินไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะเปลืองไม้มากเกินไปนะครับพี่น้องครับ เพราะงั้นเราก็เฉลี่ยลงไปว่าตรงช่วงท้ายนี้นะครับ เราอาจจะต่ำลงมาจากจุดของตัวของขอบดาดฟ้านะครับ หรือตัวของขอบรั้วนั่นเองนะครับ ลงมาสักนิดหนึ่งเพื่อให้ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องกินไม้มากจนเกินไป หรือไม่เสียไม้มากเกินไปนั่นเองนะครับ พี่น้องครับ อย่างลำนี้นะครับ เรากำหนดความสูงของนะครับ ของแนวระดับของกงเรือนะครับ จากตรงกระดูกงูด้านล่างนี้ขึ้นมานะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับ ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับ สองข้างต้องให้ได้เท่ากันนะครับ ยี่สิบเจ็ด เซนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตีเป็นแนวระดับยาวเลยนะครับ พี่น้องครับเราก็ได้เส้นระดับนะครับ แนวที่เราจะวางกงเรือก็คือความสูงของกงเรือนั่นเองนะครับ พี่น้องครับ ทีนี้เราก็มาหาระยะของกงเรือนะครับ คลิปที่ผ่านมานะครับ พี่น้องครับ เราได้คำนวณจากการหากงเรือจากเรือจริงๆเลยว่าจำนวนของกงเรือของเรือ Royal William หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า นี้ทั้งหมดจำนวนกงนะครับ ยี่สิบ กงนะครับ มี ยี่สิบ ตัวนะครับ เพราะงั้นเราก็หาค่าเฉลี่ยแล้วเอาจุดเริ่มต้นของหัวเรือตรงนี้นะครับ พี่น้องครับ ไม่ใช่ไม่ยานานนะครับ เพราะตอนนี้เราหาจุดวางตำแหน่งของกงเรือ เพราะงั้นเราต้องเอาเฉพาะแค่ตัวลำเรือนะครับ พี่น้องครับ เราก็เอาจุดที่เป็นจุดหัวเรือจุดถึงท้าย ท้ายคือจุดไหนครับ ก็คือจุดที่อ่าเป็นจุดหักของช่วงหางเสือนะครับ พี่น้องครับ ก็วัดค่าจากจุดหัวเรือนะครับ มาถึงช่วงจุดตัดของหางเสือจุดนี้นะครับระยะเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้วัดมาได้ เก้าสิบสอง เซนนะครับ เก้าสิบสอง เซนเราต้องการจำนวนกรงอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ เราก็ต้องหารด้วย ยี่สิบเอ็ด เพื่อที่ให้มันเกินมาตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ปิดช่วงท้ายพอดีนะครับ เก้าสิบสอง นะครับ หารด้วย ยี่สิบเอ็ด ก็จะตกอยู่ที่ สี่จุดสามแปด นะครับ สี่จุดสามแปด เราก็ปัดมาเป็น สี่จุดสี่ นะครับ เราก็ตั้งเวอร์เนียร์อยู่ที่ สี่จุดสี่ นะครับ ปรับเวอร์เนียร์อยู่ที่ สี่จุดสี่ นะครับด้านหน้านี้นะครับ เราก็ตีเส้นตรงไว้เลย เพื่อที่จะได้กำกับช่วงหัวเรือเอาไว้นะครับ เราก็วัด สี่จุดสี่ ตามที่เราได้ตั้งค่าอยู่ที่เวอร์เนียร์ไว้นะครับ เราก็ได้ระยะจุดวางกงเรือนะครับ พวกนี้คือจุดวางกงเรือเลยนะครับ พี่น้องครับนะครับกงเรือทั้งหมดของ Royal William หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า มีทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะครับ ก็เริ่มจากท้าย พี่น้องจำได้ใช่ไหมครับ จากคลิปที่ผ่านๆมานะครับ เราเริ่มคำนวณกงเรือนะครับ เฉพาะกงเรือเดียว เราเริ่มจากช่วงท้ายมาหาด้านหน้านะครับ ว่าตั้งแต่ กงที่หนึ่งนะครับ ไล่มาเรื่อยๆจนถึงกึ่งกลางก็คือกงที่สิบเอ็ดนะครับ พี่น้องถ้าหากว่าพี่น้องดูคลิปที่ผ่านๆมาและพี่น้องจำได้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงท้ายก็คือเริ่มตั้งแต่กงที่หนึ่งจนถึงกงที่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ช่วงหน้าก็ต่อจากกงที่สิบเอ็ดถึงกงที่ยี่สิบนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็เขียนเลขกำกับไว้เลยนะครับ ว่า แต่ละจุดตำแหน่งคือกงไหนนะครับ อย่างนี้เราก็กำกับไว้เลยนะครับว่า กงที่หนึ่ง นะครับ เราก็เขียนเลขหนึ่งไว้สองนะครับ กงที่สาม สี่ ห้า หก ไล่ไปเรื่อยนะครับ ไล่ไปเรื่อย แล้วก็เขียนกำกับด้านล่างไปด้วยนะครับ แล้วก็เขียนเลขกำกับทางบนนะครับ และทางล่างนะครับ เพื่อที่จะได้ตรงกันว่าจุดตำแหน่งตรงนี้นะครับ เวลาเราขึ้นเรือจริงๆนะครับ หมายถึงว่าเราตัดกระดูกงูไว้เรียบร้อยนะครับ ตัดโครงสร้างทุกอย่างไว้เรียบร้อย แล้วเราต้องการที่จะเอากระดูกงูที่เราตัดมาเรียบร้อยนะครับ ติดตรงตำแหน่งไหนก็คือตรงตำแหน่งนี้นะครับ เวลาเราตัดกระดูกงูเรียบร้อย แล้วก็เอากระดูกงูมาทาบกับต้นแบบนี้นะครับ ว่าจุดนั้นคือจุดที่เท่าไหร่นะครับไล่ตั้งแต่กรงที่หนึ่งจนถึงกรงที่ยี่สิบนั่นเองนะครับ พี่น้องนี่คือนะครับภาพรวมของการวางตำแหน่งของกรงเรือนั่นเองนะครับ พี่น้องครับ เพราะงั้นก็จะจบในการเขียนแบบนะครับ ด้านข้างของเรือโรยัลวิลเลียมหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะครับทีนี้คลิปถัดไปนะครับก็คือคลิปต่อไปเราก็จะมาหาค่านะครับของกงเรือนะครับว่ากงเรือนะครับมีความโค้งเว้าอย่างไรนะครับคลิปถัดไปก็จะเป็นงานของการหาค่าแล้วก็วาดรูปแบบของกงเรือลงในกระดาษแข็งหรือลงในกระดาษพิมพ์เขียวเพื่อที่จะเอากระดาษนั้นนะครับไปทำการขยายให้ได้ขนาดไซส์หกเมตรนั่นเองนะครับพี่น้องครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่น้องครับการคำนวณแบบเรือรบหลวงโรยัลวิลเลียมหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะครับไซส์ขนาดเมตรห้าสิบก็คือไซส์ตัวนี้ก็คือขนาดไซส์เมตรห้าสิบแต่ว่าเราต้องการที่จะนำไปขยายให้เป็นขนาดไซส์หกเมตรนะครับเนื้อหาตั้งแต่คลิปที่หนึ่งจนถึงคลิปที่สามสิบถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าพี่น้องค่อยๆแกะค่อยๆติดตามไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่คลิปแรกทำความเข้าใจไปเรื่อยๆนะครับและพี่น้องจะรู้ว่าทำไมเชวงเรือโบราณถึงต้องมานั่งเขียนแบบเองออกแบบเองเพื่อที่จะได้เนื้องานที่มีได้สัดส่วนแล้วก็สวยงามยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องชอบช่วยกดแชร์กดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมเชวงเรือโบราณด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้องครับแล้วก็ชมคลิปถัดไปของผมต่อด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ